มืดแบบซี่ก็คักอยู่แบบนึงพี่น้องเลย มันบ่ฮ้อนแดดเนาะเกี่ยวข้าวก็ได้ เฮาสิบ่ได้เฮ็ดเป็นพรดอกพี่น้องเฮาเฮ็ดเป็นนั่นน่ะเป็นกำไว้เนาะเฮ็ดเป็นกำน้อยๆไว้หั่นนะ
แต่ตัวนั้น
พี่น้อง อืม ส้มส้มส้ม
ทำไมล่ะ
ส้ม
อืม เอ็นดอก
เออ คิดว่าบ่สิ กราบสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสู่ผู้สู่คน อ่าก็ขอยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube เนาะของแม่น้องมินตาเส้นเก่าเส้นเคยพี่น้องเลยพบพ้อกันคลิปนี้ก็เปิดคลิปอยู่ อ่าแคมทงไห้ทงหน้าเนาะหลังจากที่เข้ามาแต่ในบ้านพี่น้องเลยก็สีฟ้าวลงไปเกี่ยวเข่าสวยทางบ่นาเพิ่นก้อนเนาะบ่ฮู้ว่าสิได้สำใดพี่น้องเลยอ่าเพราะว่าตอนนี้ก็บรรยากาศก็ค่ำๆแล้วหั่นน่ะเนาะ จังใดก็ฝากเข้ามาเป็นกำลังแห่งใจเนาะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ในเด้อพี่น้องเลย อ่าแม่น้องมินตากะสิได้ถ่ายภาพบรรยากาศเนาะอยู่ตามทุ่งไร่ทุ่งนาพี่น้องเลยคลิปนี้นะ อ่าหลังจากที่ฝนฟ้าอากาศตกมาหลายมื้อหลายวันเนาะก็ได้หยุดเกี่ยวข้าว อ่าไปเบิ่งว่าข้าวแม่น้องมินตาสิก้อยบ่หรือจังใดพี่น้องเลยมันสิลงซำใดเนาะเพราะว่า อ่าเมื่อก่อนน่ะก็ มันก็อยากอนากรอบอยากหยังแล้วหนนะเนาะไปเบิ่งไปส้มน้ำกันพี่น้องไปไปน้ำกันเลย อ๋อพี่น้องเอ้ยบานนี่เปิดภาพออกมาก็อยู่ทงให้ทงหน้าแล้วบานนี้นะ อ่าทางอนนาบ่อนาเพิ่นก็เกี่ยว ได้ ได้หลายสมควรอยู่ได้พี่น้องเอ้ยแล้วก็ได้เห็นได้คนเดียวแล้วเนาะ จักไปทางใดพี่น้องเอ้ยมาบ่เห็น อ๋อแต่กะ เมฆก็หลายหลายอยากค่ายคือฝนสิตกนี่เด้อพี่น้องเอ้ย ค่ายค่ายคือฝนสิมาอีกแล้ววันนี้นะ หากจังใดก็ตามกะสิเกี่ยว มาบ่มากะสิเกี่ยวพี่น้องเลยโห ยังสุกเต็มทงอยู่ทั้งฝนทั้งลมโห อืมโธ่ มืดฝน มืดฝนครึ้มสลึมสลัวพี่น้องเอ้ย อ้าวโธ่มืดฝนพี่น้องเอ้ย บ่หน้ากระจักระปบไปทางใด มืดฟ้ามืดฝน <laughs> หักเกี่ยวพี่น้องเลย ข้าวนี่ก็จะลงหมดแล้วล่ะพี่น้องเอ้ยอันน่ะห่วงเพิ่นก็กรอบแล้ว ภายในแต่บ่ฮ้อนแดด มืดแบบซี่ก็คักอยู่แบบนึงพี่น้องเลย มันบ่ฮ้อนแดดเนาะเกี่ยวข้าวก็ได้ เฮาสิบ่ได้เฮ็ดเป็นพรดอกพี่น้องเฮาเฮ็ดเป็นนั่นน่ะเป็นกำไว้เนาะเฮ็ดเป็นกำน้อยๆไว้หั้นนะ เฮ็ดฝนตก โอ้ฝนฟ้าก็มาไล่พี่น้องเอ้ยเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำก็ได้ ถือว่าเฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็ยาก ปีนี้นะ เสียงรถเขาเจ้าปั่นเขาจะแซ่อยู่ทางเหนือพวกพี่น้อง พอหน้าจักเราไปทางไหนพี่น้องลงมาบ่เห็นละ ขึ้นเทียงพุ่นละตามเบิ่งขึ้นไปหากินน้ำ มาเด้อมาเกี่ยวข้าวพี่น้องเอ้ย เกี่ยวข้าวสวยแม่น้องมินตานี่เด้อ เอฟ ซี หลายๆท่านก็อ่าลืมแล้วก็บ่จักเกี่ยวข้าวนี่เนาะพี่น้อง เพราะว่าอยู่แต่ในเมือง <laughs> ก็เลยอ่า บ่ได้ค่อยเกี่ยวข้าวโดยเฉพาะก็อยู่ทางฝั่งไทยนี่บ่ได้ อ่าบ่ได้เกี่ยวมือแล้วหั่นน่ะเนาะพี่น้อง อยากมาเกี่ยวอะนะ แบบนี้อีกบ่เนาะหรือจังใด พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ครึ้มแห้งอะไรได้พี่น้องเอ้ยคือฝนสิตกคักแน่มื้อนี้ อากาศมันก็มันอันนั้นมันบ่ มันบ่ลมหั่นน่ะ อ๋อย่านอยู่เด้อแมลง ย่านฝนมาอีกอยู่เด้อ สภาพอากาศบ้านเฮาก็เป็นจังซี่แหละพี่น้องเลย บางปีก็ ตกฮอดเดือนสิบสองพุ่นแหละพี่น้อง <laughs> บางปีก็ได้เนาะ ตกฮอดเดือนสิบสองเดือนหนึ่งพุ่นได้ อ่า บางปีก็เบิดแต่หัวปี เพราะว่า โลกของเฮาเนี่ยมันบ่คือเก่าแล้วเนาะ มันบ่คือเก่าแล้วมันหมุนไปเรื่อยๆ ฮะ เสียงฝนมาหรือได้ <laughs> เกี่ยวข้าวก็คิดย่านฝนพี่น้องเลย คิดย่านฝนตกเนาะ เกี่ยวเข่าพี่น้องเกี่ยวเข่า เกี่ยวเข่าเด้อจ้า เข่าก็งอยเบิดแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย หมากก็จนดำๆพุ่นน่ะออกออกสีดำๆหมากเพิ่นน่ะ นี่เด้พี่น้องเอ้ย เกี่ยวบ่ทัน เพราะว่าหยุดสองมื้อหยุดสองมื้อบ่ได้เกี่ยวฮะบานเปิดภาพออกมา
สบายดี เกิดใจ
สบายดีจ้า
สวัส
สบายดีครับ ง่ายงัวก่อน
<laughs> มินตาสบายดีป้าลุงอีกด้วยลูก มิน
สบายดีกัน
สบายดีลุง
จะสดใส
ขอบใจยังได้บัดนี้
สดใจย้อน
ขอบใจลุง ที่เข้ามาติดตามรับชม
ใจ
ทาง ทางช่องแม่น้องมินตาช่อง
ใจ
YouTube แม่น้องมินตา โดยมื้อนี้พากันลงมาทงไห้ทงหน้าพี่น้องเลย มืดฟ้ามืดฝนกะสิลงมาเกี่ยวข้าว อ้าเถอะ ภาพบรรยากาศ จักสิว่าจังใดพี่น้องเลย มันครึ้มสลืมสลัวคือฝนสิตกหั่นนะ ที่เป็นจังใดเด้บาดนี้เนาะ อ่ะ มืดเนาะ มืดฝนหั่นนะพี่น้องเลย อืมเจ้า เกี่ยวข้าวก่อนเด้อบาด มาเกี่ยวข้าวน้ำกันพี่น้องเอ้ยบ้านเฮา บุก กำลังบุกทงใดก็ได้ช่วงนี้นะ บ่จักแลนน้ำฝนบ่จักย่านข้าวบ่แล้วพี่น้องเลย ทำกันเลย มินตา กินข้าวกับหยังวันนี้ลูกบอกป้าลุงหน่อยแม่ กินแกงหน่อไม้บ่ โดยฉันละวะลูก สวัสดีป้าลุงอีแม่ ป้าลุง เออบายบายแน่บายบาย ไอ้หล่าห้องเพลงอย่างแน่ลูกเป็นนะ อ่าพ่อนแน่พ่อนแน่พ่อนอย่างไร เอ้ย <laughs> มื้อนี้มานอนหน้าน้ำแม่บ่มื้อนี้ เออบ่สันแม่นบ่ เออสันละวะ มานอนหน้าน้ำแม่เมื่อคืนนี่นอนเฮือนน้ำแม่เฒ่าบ่เมื่อคืนนี่ เมื่อคืนนี่ได้ ม่วนบ่เมื่อคืนนี่ ม่วน ไปโรงเรียนน่ะม่วนบ่ลูก อ่านหนังสือ อีหล่าเป็นโตยังแน่ลูกล่ะ เป็นกอไก่ เป็นกอไก่ อ่ามีโตยังแน่ เป็นกอไก่แล้วเป็นโตยังอีก เป็นคอควาย เล่าเล่าให้ป้าลุงฟังอยู่ เอาไม้เอาไม้อ่าอ่านี่ไม้เนี่ยลูกหล่ะมานี่อ่ะนี่ไม้เนี่ย อ่าเล่าให้ป้าลุงฟังเด้อ เอาไม้เริ่มไม้หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม กอ
เจอ
กอหยังเล่าไป
ใจ
เออเล่าไปให้ป้าลุงฟัง
ใจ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 นั่นนั่นใจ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  นั่นนั่นใจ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 นั่นนั่นเลย ใจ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 นั่นนั่นเลย
<laughs> เปิดเว้ายังบ่เกี้ยงยังบ่อันนั้นเปิดเว้ายังบ่แจ้งพี่น้องเลย หากะเฮียนเว้าหากะเฮียนปาก มาโธ่บาด ฝนจะบ่ห้ามเข่าข่อยอีกบ่มื้อนี้น่ะมืดฟ้ามืดฝนแท้นี่เนาะ โอ๊ยถามพ่อนาด้วยพ่อนาเกี่ยวข้าวผู้เดียวม่วนบ่มื้อนี้ พ่อนาเกี่ยวข้าวผู้เดียวม่วนบ่หรือเมื่อยสิ
ไม่
เมื่อย
อืม
พ่อนาเมื่อยบ่
ในหมดนะ
พ่อนาเมื่อยบ่ว่าสิเด้อ
ในละบ้า ได้
โดย
กินกินกินต้มมี
เออกินต้มมี
อืม
กินต้มมาม่า
กินกินกินมา
มาม่าต้มมีแซ่บบ่
แซ่บ
แซ่บ
อืม
ถูย่าดูถูย่าลุงดู
ตัวข้า
ถูจ้า สบายดีจ้า
เอาไปชี้จ้า
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
โอ้ยคือว่างามแท้เนาะ บ๊ายบาย เข้ามาเบิ่งช่องอะนะแม่น้องมินตาในเด้อช่อง YouTube แม่น้องมินตาในเด้อฝากติดตามในเด้อป้าลุง
มินตานี่แม่
ป้าลุงฝากติดตามในเด้อ
ป้าเดิน น่าจะไป
เปิดภาพออกมาป่านนี้พากันเฮ็ดหยังเด้ป่านนี้
กินแจ่วเด้อ
กินหยังลูกอันนี้
กินแจ่วหมากกระทัน
กินหมากกระทันบ่ลูก มินตา
โอ้ย
อีหล่า อีหล่าเฮ็ดหยังลูกล่ะ
กินแจ่ว
กินแจ่ว
อืม
อืม แจ่วก็คือมาเป็นตาไปไวมาซ่าแท้แบบสิ อ่าเถอะ หมักหมักหยังลูกอันนี้
หมากกระทัน
หมักกระทัน หมักทัน อ่าเอิดปลาลุงกินน้ำแน่
มาเด้อมากินน้ำกันเด้อป้าลุง
มินตาได้สันลูก
มาเด้อมากินกินเด้อ
มากินหมากสมน้ำหลานมินตาเด้อ
ร้อย
เด้ย <laughs> อ่าเถอะ
แม่แก้ว
อืม อ่าเถอะ พักเบรกกันพี่น้องเลยมากินน้ำก่อน น้ำมาเห็นลูกสาวกินหมกกระทัน ป้าแซ่บปะ
ข้าม
ส้ม แซ่บ
อืมแซ่บแหละ
อืม อืม หมกกระทัน เชิญตาวาบรถพี่น้อง พอดีว่าครึ้มฟ้าครึ้มฝนครึ้มฝนสิตกแน่เนาะ มันหลดป้าเถอะ มาเกี่ยวข่าวช่วยอันทางอันบ่หน้าเพื่อนตอนตอนนังแรงพี่น้องเลย เนาะ แซ่บบ่ สีส้มๆหวานๆออกรสชาติส้มๆหวานๆมากระทัน
แต่ตัวนั้น
อ่าเจ้าพี่น้อง
อืมเนี่ย
อืม อืม ส้มส้มส้ม
ทำไมล่ะ
ส้ม
อืม เอ็นดอกอืม
เออ คิดว่าบ่เฮ็ดหยังฉันดอกแพงแม่ปะ แม่เป็นคนแน่ไหนลูก
เป็นเป็นเป็นอีแม่
เป็นแม่แม่เป็นคนงามหรือคนขี้ร้าย
อืม ตั้งกี่ได้
เมื่อยเด้ คนขี้ร้ายบ่
ตั้งกี่งาม
คนขี้งาม เอ้ยมินตานี่ คิดฮอดแม่บ่มานอนนามานี่
บ้าอีเมอีเมจะนำ
แม่คนงาม
อืม
เป็นตาได้กินขนมโยขันว่าแม่คนงามเนี่ย
อืมช่วยช่วยน้ำใจใจ
อยากซื้อน้ำลายๆน้ำยังลาย
อืม น้ำน้ำ
ๆน้ำยัง
น้ำ น้ำผม
น้ำส้ม
อืม กินแค่อยากน้ำผมปะ
กินส้มพี่น้องเหรอ
อืม
ตื่นตาวับวับ กินน้ำก่อนแบบนี้นะ
อืม
น้ำมีตา
ยังไปหอมแก้มแม่
กินมานะ กินมาไหม
เนี่ย
บาทนี่พี่น้องเลย ต้องไปเกี่ยวข่าวต่ออีก นะมินตา
อีอีบ่
พอละบาน
อีอีบ่
บอยาแล้วมันสมพอละลูก สิลงไปเกี่ยวข่าวต่ออีกก่อนมันแล้วก่อน บ่ไหวได้ผลสิตกห้ามข่าวก็ง่อยแล้วพี่น้องเอ้ยเร่งเกี่ยวข่าวก่อน เร่งเกี่ยวข่าว พี่น้องเอ้ยเปิดภาพออกมาบัดนี้
เมื่อกี้คือ
จนค่ำจนมืดพี่น้องเอ้ย
ทำค่าให้หน้ามือพี่น้องเอ้ย ย้อนแบบย้อนแบบที่แหละเฮาจังบ่จ้าง
บอ แมนบอ
แม่
คักแน่บอ
กันว่าจ้างเขาเจ้าสิเมื่อแต่เว้นเลย
แต่เฮาเลิกโรงเรียนเพื่อละเนาะ
แต่สี่โมงพุ่นใด
แต่สี่โมงก่อนสี่โมงก่อนสี่โมงอีกบางที่ก็ได้เพราะว่าช่วงนี้นะ อ่า
ทำไว้
แสงตะเวนนะเพิ่นจะอานาตกดินไว้เนาะ
อืม
อ่าเป็นจังได้เมื่อยอยู่บ่
ก็ ธรรมดามันบ่แดดปานใดมันบ่แดดเด้
เห็นว่าเทียงเฮาก็ใต้ไฟแล้วพี่น้องเลย <laughs> ทางเฮานี่ก็ใต้ไฟแล้ว
โซลาร์เซลล์เปิดเองนะ
อ่า เปิดเองอ่ะอัตโนมัติ อ่าพี่น้องเลยเพราะว่ายังน้อยนึงหนนะก็เลยเกี่ยวให้เพิ่นแล้วก่อนจึงขึ้น
เนี่ยเกี่ยวเกาะมืออยู่นี่พี่น้อง เนี่ยเกี่ยวเกาะมืออยู่มือแต่เด้ ก็ยังบ่หลายดอก
โดยมินตาก็มาแต่ใส่เด้เสียงไม่จีนายเสียงไม่จีเราห้องแซวแซวอยู่พี่น้องเลย เสียงไม่จีเราเด้อห้องนี่ อ๋อมาพี่มาพี่ลูกมาพี่
มาตะลิ่นคำใช่ฮะ
โอ้พาพี่เอ้ยพาน้องมาพี่ลูกละ พาพากันมาแต่ใส่ลูก
มาตลิน
มาแต่ลิ
มาดิน
ลินใช้ลูก
ลินน้าน้องนุ้ย
น้าน้องนุ้ย <laughs> ปะขึ้นเทียงขึ้นเทียงลูกมันคำแล้วขึ้นเทียงถ่าแม่เด้อ
น้าเจียนุ้ย บ้าปไป
บ่ไป ถ่าถ่าแม่บ่
ขึ้นเองขึ้นไปหาอาบน้ำกันนะ
อืมจนคำจนมืดพี่น้องเอ้ย เอาเกี่ยวกันอ่ะ อ่าเด้อเอาเกี่ยวกันใส่เกี่ยวใส่แล้ว
อีพ่อ
พอเก่งเจ้า
พ่ออีพ่อฉี่ได้
ฮะ
พอเก่งพอเก่งเกี่ยวเข่าเอาแล้ว
พอเกี่ยวเข่าให้แล้วก่อน
บ้าอีพ่อฉี่ได้
พอสิไล่บ่
ให้คิดว่าแบบนี้
เออ
อ่าพอของามพอคนเก่งว่าสิลูก สบายดีป้าลุงนะแม่ลูก
ได้ได้ดี
สบายดีป้าลุง มาให้กำลังใจพ่อกับแม่หลานในเด้อว่าสิ ให้กำลังใจพ่อกับแม่หลานในเด้อว่าสิลูก
เจ้ามันจะไทย
กดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อ
แต่ไทยเยอะก็เจ๊นี่
ชัว กดไลค์กดไลค์ชัวร์จ้า
อีมิน อีมินอีมินต้นทัน อีมินกันน้ำ
เป็นคนงาม เห็นบ่คนงามให้คิดของข้านี่แล้วบ่ อย่าพลาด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 เตรียมแน่นะ พาไป พาไป
พ่อเดียว
มาพี่มาพี่ย่ามาพี่เชื่อเห็นจ้ะเชื่อ
บอกว่าไปดี
อ่า สบายดี โอ้แล้ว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 บาน
ไม่ อย่าเพิ่งถ่ายเอาพ่อแม่ก็ จุ
แล้ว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 เด้ แล้ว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 พี่น้อง
สำเร็จพี่น้อง
เด้แมงมันน่ะน่ะน่ะ
แม่เร็วเลย
เรียบร้อยเรียบร้อยเอา
แม่เร็วได้เลย
เรียบร้อยจ้าสำหรับคลิปนี้ก็สิประมาณนี้เด้อพี่น้องเลยอ่าจนค่ำจนมืด จนอ่าใต้อะนะ ไฟสายเนาะ จึงใดก็
แม่บ่ได้บ่
เออจึงใดก็ขอขอบบุญขอบคุณขอขอบใจใน เอฟ ซี ทุกท่านเด้อที่เข้ามาติดตามรับชมพี่น้องเลยไว้พบกันอีกคลิปต่อไปนะสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายป้าลุงบ๊ายบาย สวัสดี